สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ เป็นคลิป random ในหัวข้อที่ว่านะคะที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ยแปลว่าเราจบกันไปแล้วใช่ไหม ธาตุลมก็คือราศีตุลนะคะ ราศีกุมแล้วก็ราศีเมถุน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่านมันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะคะไพ่อ่านสลับกันเป็น vice versa ได้มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ มาดูอันนี้ก่อนนะหมอขอหยิบใบนี้ก่อนนะคะกับตรงนี้ก่อน ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์บางครั้ง นะคะที่ผ่านมาอาจจะมีคนที่รู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้ให้อะไรล่ะเช่น ให้ใจให้เงินทอง ช่วยเหลือเกื้อกูล ซื้อเสื้อผ้าหน้าผมอะไรที่เป็นผู้ให้นะคะ แม้แต่ความรู้สึกดีๆเราก็เป็นคนที่ให้ก่อน มันจะมีคนที่คิดอย่างนี้ นะคะตรงนี้นะ แต่ทีนี้ประเด็นมันขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะ อาจจะเป็นคำพูดหรือเปล่าที่เราพูดทิ่มแทงนะสามดาบอะตรงเกินไปแรงเกินไป จนอีกคนต้องเงียบหายไปนิ่งไปหรือเปล่า หรือปมประเด็นบางนึงคือ <laughs> ประเด็นอีกเรื่องนึงคือ มันเป็นเรื่องรักสามเศร้าที่เขา หรือใครเนี่ยที่ดึงทำให้เป็นสามดาบเจ็บและเสียใจ แต่ถามว่าตอนนี้ผ้าพันอย่างเงี้ย มันดีขึ้นไหมมันดีนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีแผลเก่ากับคนเดิม นะคะ ตรงนี้นะความรักที่ผ่านมาบางคนนะความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นผู้รับก็รับฝ่ายเดียวให้ บางคนก็รู้สึกให้อยู่ฝ่ายเดียว หมอมินเห็นใครส่องคุณอยู่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะคะ The Hermit เป็นสภาวะที่นิ่งเงียบนั่นแหละ คิดทบทวนอะไรบางอย่างถามว่า สภาวะที่นิ่งเงียบเนี่ยของ The Hermit นี่คือเขาคิดถึงเรื่องราวเดิมๆนะคะคำว่าคิดคือคิดด้วยเหตุด้วยผลเหมือนที่หมอมินพูดนี่แหละค่ะ เอ๊ะที่ผ่านมาข้อดีเรายังไงข้อเสียทุกคนไม่ perfect หมอพูดเลยนะคะ มันจะมีข้อดีข้อเสีย หรือบางครั้งมันเป็นความผิดพลาดที่เฮ้ยนะคะมีบางคนที่เขาให้แต่เราอีกคนก็รับอยู่ฝ่ายเดียว นะคะตรงนี้ บางอย่างเราก็พูดออกมาด้วยแบบ ด้วยอะไรนะที่ไม่คิดหน้าคิดหลังก็ได้ หรือบางท่านเนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวผิดพลาดแล้วค่ะมันเป็นความผิดที่วนเวียนละ ไปไปกลับกลับมาหลายครั้งแล้วเช่นไปแล้วไม่โอเคก็กลับมาเหมือนเราเป็นที่พักใจอะไรเงี้ยนะคะ คุณรักและจริงใจกับเขานะขนาดสิงโตเขายังยอมศิโรราบนะคะกอดด้วยความรักความซื่อสัตย์จริงใจ มีใครสักคนไม่ลืมเรื่องเก่าๆหรือเปล่าหรือเขาอาจจะคิดถึงคุณอยู่นะคะ มาดูที่ผ่านมากันบ้างว่าใครมีปมแบบไหนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่หมอมินจะบอกคือมันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้เนาะ มาดูกันนิดนึงนะคะว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง บางคนคุยกับชาวธาตุลมด้วยกันเองตุลกุมเมถุนสิงห์ลัคนาสิงห์กันลัคนากันนะคะแล้วก็พฤษภลัคนาพฤษภมีคนวันศุกร์นะคะตรงนี้ธนูลัคนาธนูธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะมีคนอายุน้อยด้วยเข้ามานะคะ มีคนไกลด้วยห้าถ้วยใบแรกจติกชาวตุลลัคนาตุลเด็กถือดาบนะคะ สามดาบมาอีกแล้วนะคะ สี่ดาบนะคะสองดาบ Hermit นะคะ 9เหรียญ Hierophant นะคะ มีคนเกิดวันพฤหัสด้วยเนาะ Hanged Man แล้วก็เด็กถือถ้วย ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันค่ะ ชาวธาตุลมบางคนจะเป็นคนที่ take action ตลอดในความรักความสัมพันธ์ แต่บางคนที่เขาก็จะมีโลกส่วนตัวของเขาสูงเงียบ นิ่งอยู่ในโหมดในโซนของเรา เราเหมือนก้าวไม่ทันกันนะคะ คนนึง action ตลอดรักเกื้อกูลเมตตาให้ แต่อีกคนนึงเหมือนเฉยชา เย็นชา ไม่ได้ใส่ใจเรา โฟกัสแต่สิ่งอื่นอย่างอื่น จะมีคนที่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในความรักความสัมพันธ์นี้ กรณีบางท่านเป็นความรักที่แตกต่างกัน อายุก็ได้ ความห่างไกลก็ได้นะคะ หน้าตาทางสังคม นะกรณีบางคนเขาเป็นคนที่เนี่ยค่ะหกเหรียญอาจจะเป็นคนที่ให้ นะคะ คุณไปสลับกันเองนะใครให้ใครเช่นให้ใจ ช่วยเหลือเกื้อกูล แต่คนที่ให้ก็ให้ตลอด ส่วนคนที่รับก็รับตลอด ยังไม่พอยังมีคำพูดคำจาที่ขัดแย้งตรงไปตรงมา ก่อนหน้านี้มันก็เลยเงียบไป อันนี้ประเด็นหนึ่งนะ ประเด็นที่สองอาจจะเป็นเรื่องสามเศร้าที่ใครดึงเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อย นะมันไปต่อไม่ได้เนี่ย กลับไม่ถึงแต่เราคิดได้นะ แสงสว่างอยู่ตรงหัวนี่คิดได้ แต่เราไม่มีกำลังกำลังหมายถึงเรารักอะ่ะ เมื่อคนเรารักก็เหมือนเราเจ็บอะค่ะ เราไม่สามารถเดินหรือก้าวออกมาจากตรงวงตรงนั้นได้ นะตรงนี้แต่ว่าคุณก็เริ่มคิดและทบทวนอะไรได้หลายอย่าง บางคนเป็นความรักที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ คนเราบางครั้งศีลไม่เสมอกันก็อยู่กันไม่ได้ บางคนก็แตกต่างกันทางด้านศาสนาหรือเปล่า มีคนสองคนอยู่ มีคนที่รู้สึกผิดและเสียใจเสียดายในสิ่งที่ทำให้ผิดพลาดเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ตรงนี้ อ่ะ มาดูกันบ้างว่าเขาเป็นยังไง ถ้าสมมติเป็นเกี่ยวกับสามเศร้าเขาไปได้ดีมีสุขไหมนะคะ หรือที่เขาเงียบไปเพราะเรื่องทะเลาะเนี่ยเขาไปทำอะไรนะคะ ตรงนี้นะ เด็กถือเหรียญนะคะ ห้าดาบ ควีนถือไม้เท้า ไนท์ถือไม้เท้า สามไม้เท้าเขาหันหลังแล้วคิดอะไรได้หลาย คิดอะไรได้กว้างได้ไกลขึ้นนะคะ ว่าเอ้ยอยู่ตรงนี้ เห็นไหม Hermit ขึ้นมาอีกสองรอบก็คือเงียบนิ่ง นะคะ สภาวะที่เงียบนิ่งนี่คือคิดนะคะ คิดทบทวนอะไรหลายอย่าง นะคะ ตรงนี้ด้วยให้ The Lover นะคะ King ดาบ ใจลึกๆก็อยากจะตัดไป อีกใจก็คิดถึงคุณ หกไม้เท้าหกถ้วย The Tower นะคะ ตรงนี้และเจ็ดเหรียญ ใต้สำรับ บางคนถ้าเป็นเกี่ยวกับสามเศร้าหมอว่าหนึ่งนะ เขาอาจจะไปดีลกับคนเก่าของเขา เช่น คนที่เคยคุยกัน จีบกัน นะคะ อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเพื่อนในสถานที่ทำงานเพื่อนของเพื่อนนะคะหรือคนคุ้นเคยคนรู้จักคนเก่าๆได้ด้วย แต่ว่าความลับไม่มีในโลกแล้วค่ะก็โป๊แตกจับได้ตรงนี้นะคะตรงนี้นะ หรือคนที่เข้าไปคบก็เป็นความรักที่เป็นเกี่ยวกับสามเศร้าเหมือนกันนะคะตรงนี้นะถ้าเข้าไปดีลกับใครอาจจะเป็นที่เด็กมากๆเด็กกว่าตรงนี้นะคะความรักความสัมพันธ์อาจจะได้ไปเริ่มต้นเริ่มดีลเริ่มคุยกับใครบางคนถูกบล็อกหรือเปล่าคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกเราหรือไม่ก็ไม่ได้บล็อกเราปิดกั้นความรู้สึกปิดกั้นกำแพงนะไม่อยากคุยละ กรณีบางท่านนะคะ แต่กรณีบางคนเนี่ยมันเป็นเรื่องคำพูดล้วนๆเลยคุณดูนะ คำพูดที่ตรงคำพูดที่แรงมีบางคนที่ทิ่มแทงหัวใจเขา <laughs> ชอบเอาชนะนะคะบางคนเซนซิทีฟไงนะคะคุณลองดูนะบางคนเราพูดแค่นี้บางทีเขาก็ไม่ได้เป็นไรแต่บางครั้งเราพูดอะไรที่มันสะเทือนใจบางทีเขาก็อาจจะนะคะก่อนที่จะเงียบเนี่ยแหละค่ะจะมีปัญหาข้อนี้หรือเปล่าเลยนิ่งเงียบถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คนเราหมอว่านะคะความดีมันก็มีเยอะแต่คำพูดบางอย่าง มันก็มีเขามาทำให้มันก็รู้สึกคิดถึงกันนะคะคิดถึงคุณอยู่แต่เงียบนิ่งนะคะอยู่กับตัวเองไปก่อนโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำกำลังทบทวนเรื่องราวต่างๆ สำหรับกรณีนี้นะคะแต่สำหรับกรณีหนึ่งหมอว่าเขาไปดีลกับคนใหม่ นะคะเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์แต่หรือเขาไปคุยกับคนที่ไม่เป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะคนที่เขาคุยอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์คุยหลายคนก็ได้นะคะสิ่งที่หมอเห็นก็คือ มันพังนะคะตรงนี้นะลองหมอสับให้นะ มันคงไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะอันนี้นะ หวังว่าฟังเรื่องราวนี้อาจจะคิดว่า เผื่อมันตรงกับท่านใดบ้างถ้าเขาไปดีลกับใคร นะคะ เขาไปได้ดีมีสุขไหมนะคะลองดูนะ หนึ่งเหรียญเขาไปดีลกับคนอื่นนะคะตรงนี้ดีลไปคุยไปเนี่ยแหละแต่สี่ถ้วยมันเบื่อมันไม่ใช่สำหรับเขามั้งเหมือนคุยแก้เบื่อแก้เซ็งแก้เหงาแต่อันนี้หมอพูดแล้วนะคะว่าคำว่าคุยแก้เบื่อแก้เซ็งแก้เหงามันไม่ควรทำกับใครหรอกค่ะถ้าเราไม่ได้คิดอยากจะมีความรัก นะคะเราก็ควรอยู่กับตัวเองโฟกัสในสิ่งที่ทำ นะคะไม่ใช่พอเราไปคุยแล้วคนอื่นเขาอาจจะมีใจเขาอาจจะเสียใจก็ได้อย่างเงี้ยแต่สิ่งที่หมอเห็นก็อาจจะไปดีลกับใครใหม่ๆ นะแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเขานะไพ่เบื่อออกมาเนี่ย มันไม่ใช่อ่ะมีคนคุยเยอะเนี่ยเห็นไหมคะมีคนหยิบถ้วยก็คือความรักหรือไมตรีจิตนะแต่เขาก็เบื่อ เขาก็โฟกัสในงานในเงินของเขาไปนะคะตรงนี้นะ เดินทางบ่อยด้วยนะ แล้วก็ส่องคุณด้วย นะคะอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณถามข่าวเรื่องของคุณ อยู่เงียบๆนิ่งๆดีกว่าดูฟูนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เขาทำเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะหรือนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่เราเคยคบกันทั้งดีและไม่ดีบางคนเครียดด้วยตอนนี้ นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจมาว่าคนคนนี้เครียดอยู่ นะคะ นะสี่ดาบคือนิ่งทบทวนอะไรหลายอย่าง มาดูกันนะคะ มาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับธาตุลมบ้างนะคะ ที่เงียบนิ่งไปเนี่ย ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณก่อนนะคะ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะเริ่มอากาศลดลงนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณไนท์ถือถ้วย ใจจริงลึกๆเขาอยากให้คุณไปง้อหรือเขาอยากมาง้อคุณนะ ความคิดของคนเรามันคิดได้นะคะอันนี้คุณต้องไปดู action อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวหมอจะสับให้แต่ตอนนี้หมอขอดูว่าเขาคิดยังไงคุณก่อนหรือเขาอยากบอกอะไรคุณเขาก็บอกว่าเขายังมีใจ คิดถึงคุณอยู่นะคะยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ใจลึกๆอยากคุยกับคุณอยู่นะ คะ อยากเดินหน้ากับคุณแหละแต่ทำไมสิบดาบมันออกเหนื่อยเหนื่อยอะไร นะคะตอนนี้สับสนลังเลจะเอายังไงกับความสัมพันธ์มีคนรู้สึกว่าเขาเหงาเขารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกว่าเขาน้อยใจคุณหรือเปล่า <laughs> หรือให้สลับกันก็ได้นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวธาตุลม สลับกันเช่น ที่ผ่านมาเขาคิดถึงคุณแหละ แต่ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ใส่ใจคุณไงปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวให้คุณเหงา ตอนนี้จะกลับมาก็ทำให้คุณเจ็บและเหนื่อยมาเยอะนะคะเสียใจมาแยะอย่างเงี้ย นะคะจะเอายังไงจะต่อติดไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ <laughs> เนี่ยถามว่ายังคิดถึงไหม หมอว่ายังคิดถึงคุณอยู่นะคะเนี่ย คิดอะไรหลายอย่างแต่ขออยู่กับตัวเองสักพักนึงคิดถึงความอบอุ่นและเติมเต็มกับคุณใจนึงอยากเคลียร์กับคุณนะแต่ตอนนี้ขอ โฟกัสเงียบค่ะเงียบคือนิ่งเพื่อทบทวนอะไรระหว่างคุณอยู่อันนี้คือไพ่สองใบนี้ก็คือ The Fool เนี่ยหมายถึงว่าขออยู่ สักพักหนึ่งกับตัวเองโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำหรือเราต้องการอะไรเขากำลังค้นหาตัวเอง นะคะเงียบๆนิ่งๆส่วน The Hermit นี่เงียบนิ่งแปลแต่ความคิดของเขาคิดถึงเรื่องราวเดิมๆนะคะตอนนี้คิดถึงความอบอุ่นที่คุณเติมเต็ม หรือคุณเคยอยู่กันเป็นแฟนเป็นครอบครัวแต่สิ่งที่เขาทำก็ทำให้คุณเจ็บแสบเหลือเกินนะคะ <laughs> เนาะ หรือนะคะเขาเหนื่อยก็ได้นะ คุณไปสลับกันเอาเองมาทีนี้มาถอดความคิดของเขา ดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างธาตุลมนะคะ ความคิดของเขาหมอลืมบอกไป The Empress นะคะ The Empress คือคุณคือใช่ที่สุดแล้วคุณยังอยู่ในใจเขาแต่ที่ผ่านมาอาจจะทำสามดาบเนี่ยให้คุณเจ็บเสียใจหรือเปล่า หรือคุณทำเขาไหมนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะ หนึ่งเหรียญนะคะ Strength The Moon ชาวมีนลัคนามีคนนี้ตอนนี้ค่อนข้างสับสนในตัวเองนะคะEmperor ราศีเมษลัคนาเมษนะคะคนเกิดวันอังคาร สองเหรียญนะคะ King ดาบใจลึกๆก็อยากจะตัดคุณไปนะหรือกลัวคุณตัดเขาไปแล้วอะนะคะกลัวคุณไม่เอาแล้วเนี่ย10ถ้วยนึกถึงคุณอยู่นะ 6ไม้เท้านะคะ ไฮราแฟนพฤษภลัคนาพฤษภมีใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ นะคะ นะคะการอธิษฐานขอพรหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะทุกคนเราก็ขอกันได้ นะฟังให้ดีๆนะคะหมายไม่ได้ว่าทุกคนขอเราได้นะทุกคนก็มีสิทธิ์ว่าขอได้พบเจอสิ่งดีๆนะคะ แต่พรที่จะสำเร็จมันต้องควบคู่กับ มันหลายปัจจัยนะคะแต่หมอขอยกนิดนึงก็ได้อะเช่นนะคะตรงนี้นะ เมื่อถึงเวลาที่เราจะเจอคู่หรือบุญกุศลเราเต็มนะคะและต้องถึงเวลาด้วยนะ ลองคิดดูนะคะถ้าสมมติท่านเห็นแล้วว่าเอ้ยคู่คุณอยู่ตรงนี้แต่เขา ยังเป็นแฟนชาวบ้านอย่างเงี้ย นะคะเขาอาจจะเป็นแค่วิบากนะคะกำลัง มีปัญหากันอยู่ท่านไม่ให้คุณเจอแล้วค่ะถ้าคุณเป็นคนที่ถือศีลปฏิบัติธรรมเนาะมีศีลห้าประจำใจ ท่านก็คงให้เวลาที่มันใช่ที่สุด แล้วก็เวลาที่คาบเกี่ยวกันด้วยนะคะวันเวลาดีด้วยนะตรงนี้นะ อันนี้ตามหลักโหราศาสตร์นะ ก็อย่าไปเชื่อทั้งหมดนะคะ แต่สิ่งที่อยากให้คุณรู้ก็คือทุกคนนะคะ เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ คนที่เจอคู่วิบากก็แค่มาชดใช้นะคะให้มันจบๆไปเนาะแล้วอีกหน่อยก็ต้องเจอคนที่ใช่สำหรับเรา The Empress นะคะตรงนี้เห็นไหมใบมันขึ้นมาตรงนี้เลย มาดูกันนะคะเขาคิดยังไงคุณ ใจลึกๆอ่ะ รักคุณอ่ะใจลึกยังคิดถึงคุณอยู่อยากมาง้อคุณนะแต่คนนี้ก็มีอีโก้หน่อยหรือเขาก็รักเกียรติรักศักดิ์ศรียิ่งอาจจะเป็นคำพูดที่ตัดรอนเขาไปเขาก็เนาะทำไมฉันมีแต่ให้ มีบางคนนะคิดว่าฉันให้ตลอดให้ความรักให้ความรู้สึกดีๆทำไมมาทำแบบนี้ ตรงนี้ก็มีหรือคุณนี่แหละเคยอบอุ่นและเติมเต็มกับเขามาก่อน นะคะให้เขาทุกสิ่งอย่างอย่างที่หมอบอกแล้วให้ใจให้ความรักช่วยเหลือเกื้อกูล นะคะคุณให้เกียรติเขานะมีคนรู้จักมีอะไรคุณก็ยกย่องให้เกียรติแต่สิ่งที่ได้มาเขาทำกับเราเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้เขาจะตัดเราไปไหมนะคะเขาจะรับเราไหม นะบางคนก็อาจจะมีอะไรเริ่มอยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อคุณหรืออยากให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่บางคนอาจจะห่างกันไปนานแล้วก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะคิดว่ามันยากที่จะกลับมาไหมแต่สิ่งที่หมอเห็นเขาคิดถึงคุณน่ะ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ มาดู action กันก่อนว่าจะเป็นยังไงเนี่ยไพ่ใต้สำรับ8ไม้เท้า อันนี้หมอมินอ่านตามไพ่นะคะถ้าใครบางคนถูกโฉลกกับคลิปหมอมินนี้ถ้ามีปัญหาอยู่มีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารได้พูดคุยเคลียร์กันนะ เนี่ยนะคะ มาดูกัน action จะเป็นยังไงนะคะของชาวธาตุลมในหัวข้อนี้นะคะ หมอจะทำคลิปหัวข้อของธาตุเนี่ยนะคะ random ไปเรื่อยๆเนาะเผื่อบางท่านมีปัญหาเรื่องใด นะคะ 6ถ้วยนะคะ 9เหรียญเนาะ ไพ่พระใครคนหนึ่งกำลังอธิษฐานขอพร <laughs> โอ้นะคะ ความรักใดที่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือเราพลั้งเผลอพูดอะไรผิดพลาด หมอว่ามีจะได้รับการแก้ไขให้โอกาสได้กลับมาเริ่มต้นอะไรคุยกันใหม่เคลียร์กันใหม่ คุณจะได้ข่าวคราวจากเขาหรือเราได้คุยกัน กรณีนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความเสียใจเรื่องรักสามเศร้า นะคะหมอว่าเขาก็รู้สึกคิดถึงคุณอยู่ แต่มันอาจจะยากที่จะกลับมาไหมเพราะว่าบางทีเขาอาจจะทำกับคุณไว้เยอะนะคะ หรือเราใจแข็งมากขึ้นอะนะคะ หนึ่งดาบ ไหนถือไม้เท้า นะคะตรงนี้นะ วิว สี่ไม้เท้า คิงเหรียญนะคะ ควีนถ้วย <laughs> ควีนดาบ โอ้นะคะ ถ้าเป็นปัญหาหนักเนี่ยมันก็ยากนะที่คุณจะให้อภัยลองดูนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่หนักแล้วหมอไม่ใช่หนักแล้วครั้งเดียวอะนะคะ เพราะว่า Strength นี่เป็นภาวะที่วนนะคะวนลูป ไม่มีใครมานั่งให้อภัยกันได้ หลายรอบแล้วค่ะ ถูกไหมถ้าคุณรักเขา คุณรักแฟนคุณหมายถึงคนที่ทำนะคะ ไม่รู้ใครทำแหละ โอ้เราต้องรู้แล้วว่าเอ้ยนะคะ ถ้าเรารักเขาเราต้องเปลี่ยนแล้ว ไม่มีใคร บอกให้ใครเปลี่ยนได้นะคะ นอกจากตัวเราจะอยากเปลี่ยนเพื่อคนคนนั้น คุณลองไปจ้ำจี้สิว่าเปลี่ยนสิเปลี่ยนสิเธอเป็นแบบนั้นแบบนี้ เขาไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ นอกจากเขาจะรักเราแล้วเขาจะเปลี่ยนเพื่อเรา คนเราเปลี่ยนได้จริงค่ะ แต่ว่าคุณค่าของการเปลี่ยนของเขาหมายถึงว่าเขารักเราจริงไหม ถ้าคนไม่รักเรายังไงเขาก็ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ ไปเรื่อยเฉยแฉะวนมาอ๋อนะไอ้โอกาสใช่ไหมอ่ะฉันก็วนไม่รู้กี่รอบ อันนี้คือความหมายคือ หมอว่านะคะควีนดาบนี้ถ้าเราพูดตรงเกินไปแรงเกินไป เราอาจจะปรับเปลี่ยนบางอย่างเรารู้ตัวแล้วหมอว่าเขาก็คิดถึงคุณเอาง่ายๆนะสองถ้วยเห็นไหม ถ้าคุณยังรักกันผิดพลาดเล็กน้อยไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะคะเนี่ยแล้วก็ลดทิฐิลดอีโก้ลง จะมีโอกาสได้กลับคืนกลับมาคืนดีกันใหม่ กรณีนี้นะคะหมอเห็นไพ่ติดต่อสื่อสารและเคลียร์มาเคลียร์ใจมาแล้วนะคะเนี่ยThe Sun ขึ้นแล้วก็มีหลายใบที่ขึ้นมา มันเหมือนว่าได้รับโอกาสนั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องสามเศร้าหมอว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ ถ้าเขา นะคะ หมอว่ายังคิดถึงอยู่แต่ว่าโอกาสมันยากกว่านี้ เพราะว่ามันหลายเหตุผลละอีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะคิดว่าไม่เอาเขาแล้วก็ได้ เพราะว่ามันนานเหลือเกินหรือหลายรอบแล้วหมอขอแนะนำสุดท้ายดีกว่า มีคนที่รู้สึกผิดเสียใจบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ตรงนี้นะ หรือถ้าคุณลืมอดีตไม่ได้ หมอก็ต้องแนะนำว่านะคะเราต้องลืมให้ได้เนาะ ถ้าเขาวนเวียนไม่รู้กี่รอบตอนนี้เขาไปเริ่มต้นดีลกับใครใหม่แล้ว ถึงจะไปดีไม่ได้ดีก็ตาม แต่ถ้าวนลูปนะหมอว่าไพ่ใบนี้คือเรา The Empress อะเราสมควรที่ได้เจอความรักที่ดีๆนะคะ เราเป็นคนมีคุณค่านะคะ ชาวธาตุลม หมอแนะนำสุดท้ายดีกว่า อ้าวไพ่งอขึ้นมาหลายรอบเลย The World นะคะ The Empress Strength นะคะ Emperor นั่นไง 5ถ้วย <laughs> 6ไม้เท้า ไพ่พระ <laughs> นะคะ เนี่ย นะ คุณทั้งคู่นะ บางคนนะคะ จะได้กลับมา คนคนนี้บางคนนะคะ หมอไม่รู้ว่าคุณจะไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้นะคะ ตรงนี้นะ หมอว่า ถ้าคนที่ใช่แล้วนะคะ จะได้กลับมาคุยกันมาเคลียร์ใจกันใหม่ แต่ถ้าตรงนี้นะคะ 5ถ้วยเนี่ยมันเป็น2นัยยะ ถ้าไม่มีใครกลับมาเป็นปีๆแล้วเนี่ย 6 เดือนเป็นปีแล้วก็ตาม นะคะ หมอแนะนำว่าให้เราอะเริ่มต้นใหม่ สร้างบุญให้กับตัวเอง ถวายดอกไม้เป็นคู่นะคะ หมอเน้นพวงมาลัย ดอกรักดอกมะลินะคะ ดอกดาวเรือง สื่อถึงความรุ่งเรือง มะลิคือความขาวบริสุทธิ์ความรัก ออกมา The Hermit คือการเติมน้ำมันตะเกียง บางคนก็เติมจัง แต่ไม่รู้ว่าเติมก็ได้บุญนะ แต่ไม่ได้รู้ว่าเอ๊ะความหมายยังไง หลายอย่าง หมอก็อยากว่าให้เติมแล้วให้ขอให้ตัวเองมีสติมีปัญญา ถ้าเจอความรักก็ขอให้มีแสงสว่างนำทางซึ่งกันและกัน ต้องทำครบนะ มันไม่ได้ยุ่งยากนะเราไปทำบุญเราก็ทำไป ตรงนี้เติมน้ำมันตะเกียงทำบุญแล้วก็ปิดทอง นะคะ ขอให้ได้สิ่งที่ดีๆ แล้วก็มั่นคงนะคะ ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าคุณทำวันเดียวพรุ่งนี้เจอคู่นะ มันต้องสะสมบุญไป เมื่อถึงเวลาที่ใช่อย่างที่หมอบอกนั่นแหละค่ะเนี่ย นะ บางคนจะหมดวิบากกรรมคุณจะได้รับเริ่มต้นใหม่นะ ต่อไปหมอจะไปทำคลิป นะ คลิปความรักคนโสดก็ได้เนาะ คุณจะได้พบรักแท้ของคุณนะคะ ดูดิ Empress กับ Emperor ขึ้นมานะ ตรงนี้นะ มันจะหลุดจากวงโคจรนี้ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ อันนี้หมอพูดตรงนี้จริงๆ ตามไพ่หมอเนาะ แต่คู่บางกรณีคุณจะได้รับเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม เนี่ยมันขึ้นมาหมดแล้วในพื้นดวงคุณเห็นไหมคะ เนี่ย การคืนดี ขอบคุณมากมายค่ะชาวธาตุลม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิปนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณหมอพูดนิดนึงนะคะ ไลน์หมอไม่เด้งก็มีนะคะ บางท่านนะคะ หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ดูดวงส่วนตัวตอนนี้นะคะ คุณต้องพร้อมรอคิวได้ ถ้าคุณถามว่ารอคิวกี่วันนะหมอ ถ้าคุณทักมาวันนี้ นะคะ อาจจะได้ 2-3 วันนะคะ แต่ใกล้ๆปีใหม่หมอจะหยุดนะคะ ไม่รับดูดวงอะนะ แต่ตอนนี้หมอยังรับอยู่นะคะ ตรงนี้ นะ ถ้าท่านใดทักเข้ามาเลยอยากได้คิววันนี้เลยนะ มันไม่มีนะคะ คุณก็ไม่ต้องทักมา <laughs> เพราะว่ามันไม่มีไงนะคะ วันนี้มันเต็มตั้งแต่วันที่ 2-3 วันที่แล้ว คือหมอรับจำนวนจำกัดในแต่ละวันนะ เพราะหมอต้องทำคลิป ต้องไปทำอย่างอื่นด้วย นะ ฉะนั้นรับคนที่จริตตรงกันนะ บุญเกื้อหนุนกันได้มาดูดวงให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ